ฟิโลเดนดรอนหูช้างเลี้ยงง่ายนะคะ เลี้ยงในน้ำก็ได้ เดี๋ยวจะให้ดูที่ เลี้ยงในน้ำประมาณ 2-3 สัปดาห์นะคะ เห็นไหมคะ จะมีรากสีขาวขึ้นมาเยอะเลย เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นะคะ มีเยอะเลยนะคะ เราตัดยอดแล้วก็ไปแช่น้ำ คือน้องเขาทนมากๆเลยนะคะ ตระกูลฟิโลเดนดรอน ไม่ว่าจะเป็นฟิโลเดนดรอนหูช้าง หรือว่าจะเป็น นี่นะคะ เนี่ย ฟิโลเดนดรอนมอนสเตอร่า เวลาที่ส่งให้น่ะ ก็คือจะตัดยอดตัดกิ่งไปแบบนี้นะคะ มีหลายราคานะคะ มีตั้งแต่แบบ 50 บาท 100 150 200 แล้วแต่ว่าก้านใหญ่ก้านเล็ก ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไปเลี้ยงก็ทักเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูต้นที่ แบบเอาลงดิน ถ้าเอาลงดินก็จะสวยมากๆเลย แล้วก็ จะใบใหญ่ด้วยค่ะ แต่อันนี้อัปเดตให้ดูว่า สำหรับคนที่เอาไปเลี้ยงในน้ำแบบแช่น้ำในคอนโดในบ้านที่เราแบบไม่สะดวกลงกระถาง เราก็ลงในน้ำแบบนี้ก็ได้นะคะ น้องก็โตดีเหมือนกัน แต่เนี้ยคือจะยับเยินหน่อยนะคะ ก็คือนุ้ยหยิบมาตัวไหนใกล้มือ แต่ใบจะไม่สวยเท่าไหร่อันนี้ เพราะว่ามันเบียดกันก็มีขาดมีอะไร แต่ที่ให้ดูก็คือให้ดูรากเขานะคะ เนี่ย นะคะ จะมีรากสีขาวเล็กๆอย่างเงี้ยออกมา 3-4 วันก็เปลี่ยนน้ำครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าไม่มีเวลาจริงๆ อย่างน้อยก็ 6-7 วันให้เปลี่ยน1ครั้ง เพราะว่าในน้ำเนี่ยมันจะมี ยุงเข้ามาไข่ วางไข่เป็นลูกน้ำนะคะ เราต้องเททิ้งก่อน 6-7 วันอย่างเงี้ย ไม่งั้นยุงก็จะกลาย ไม่งั้นลูกน้ำก็จะกลายเป็นตัวยุงนะคะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนน้ำแบบ 3 วัน 4 วันเนี่ยไม่มีปัญหาเลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆบางท่าน แบบเลี้ยงปลานะคะ เลี้ยงปลาสวยงาม เราจะเลี้ยงมอนสเตอร่า ไอ้หูช้างอย่างเงี้ยในน้ำเพื่อล่อยุงก็ได้ค่ะ ให้มีลูกน้ำในนี้ 5-6 วันเราก็เอาไปเท ให้ปลาของเรากินนะคะ ยุงลูกน้ำเนี่ยก็จะเป็นอาหารชั้นดีของน้องปลาเราเลยค่ะ นะคะ ใครที่อยากได้ฟิโลเดนดรอนหูช้างไปปลูกก็ทักสวยๆมาได้นะคะ ทักนุ้ยมาได้ที่ Line @mmsy หรือว่า Facebook บ้านดอกไม้ได้นะคะ เดี๋ยววิดีโอหน้าจะพาไปดู ต้นที่เอาลงดินนะคะ วิดีโอนี้ให้ ดูการเลี้ยงในน้ำนะคะ สวัสดีค่ะ